จริง
ลีโอนะคะ ข้อที่1 3 1
หนึ่ง
เพิ่ม6
เพิ่มหก
หักเพื่อนใช้นิ้วให้ถูกครับ นิ้วสองปัดลง
โอ้ส่วน
เพื่อนของ6ครับ เพื่อนของ6 คือ
สี
แล้วอย่าลืม
่ ใส่10
เพิ่ม6ครับ
เพิ่มหก
เซต0ตอบ
16
ถูกต้อง ข้อต่อไป5 3
เอ้ยผิด
จุดอยู่ตรงไหน โอเค เพิ่ม5ครับ เพิ่ม3
เพิ่ม3
เพิ่ม9
เพิ่ม9
เพื่อนของ9คือ
1
หักเพื่อนออก ใช้นิ้วให้ถูกครับลีโอ หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่ โอเค ลด1ครับ
ลบ1
ใช้นิ้วสองปัดลง เซต0สั้นๆ ตอบเลย
16
ถูกต้องครับ ข้อต่อไป1 จุดอยู่ตรงไหนเอ่ย
1
ตรงนี้ โอเค 3
1 3
6 หักเพื่อนออก
6
เพิ่ม5
เพิ่ม5
เซต0ตอบครับ เท่าไหร่ครับ
15
15ถูกต้องครับ ข้อต่อไป1 3 7
7เมื่อสมมติ7
เพื่อนของ7คืออะไรครับ เพิ่ม9
เพิ่ม9เพิ่ม0
เพื่อน โอเค เซต0ตอบครับ
20
ถูกต้อง เก่งมากครับ